สีสีสวัสดีสมซื่นคืนคืนคอง เสียงคองกองใช้เสียงดังไปบ่ขาด มหาสังกาศโยกย้ายลาสี เป็นลาดูแก้มกายสุริเยตย้ายกายแก้มลาสี มือนี่เป็นวันดีวันประเสริฐฝูงหมู่คาทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวอ่านปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า น ล้วนมา ลาของหอมหามามุนมอบยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแก้มเข่าขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม่ใหญ่ไผ่นา ก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี้ บัดนี้สิได้เป่าห้องเอิ้นว่า ว่ามาเด้อควานเอ้ยโอ้ ย